สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาชมบ้านวิวเขานะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ ในเนื้อที่ทั้งหมดสองร้อยตารางวานะครับ อยู่ในเขตตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ ห่างจากตัวเมืองระยองประมาณสามสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ตัวเมืองระยอง ห่างจากเส้นสามสิบสี่ก็บ้านบึงแกงก็ ห้ากิโลเมตรนะครับถ้ามาจากกรุงเทพนะครับสามสิบสี่ ติดถนน น่าจะกว้างติดถนนยี่สิบเมตรนะครับ ห่างจากตลาดชุมแสงนะครับอำเภอวังจันทร์นะครับสิบห้ากิโล มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยว อยู่เขาล้อมรอบเลยครับ จากปากทางเข้านะครับปากทางเข้าแปลงนี้ก็จะวัดวัดเนินวัดเนินสว่างครับ ติดถนนเส้นสามสี่เจ็ดหนึ่งนะครับวัดเนินสว่างสองกิโลสอง สองกิโลฝ่านะครับ ด้านหลังของแปลง ก็จะเป็นวิวเขาเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังหาบ้าน พักครับ ราคาไม่แพงนะครับเนื้อที่เยอะนะครับ ไว้พักพักผ่อนวันหยุดนะครับ ที่เป็นโฉนดนะครับนสสี่ เป็นโฉนดสองใบนะครับ พร้อมโอนนะครับ ห่างจากสถานที่ราชการนะครับบ้านค่ายก็ประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ มีตลาดด้วยครับ ตลาดบ้านค่ายก็สิบห้ากิโล ซื้อของสดซื้อของอะไรได้ครับ จากปากปากทางวัดเนินสว่างก็จะมีตลาดนัดอยู่ประจำนะครับ มีแทบมีทุกอาทิตย์นะครับ นี่เราพามาพามาชมด้านล่างของบ้านนะครับ ตัวบ้าน ด้านนอกนะครับ นอกตัวบ้านนะครับมีมีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ ปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรปลูกทุเรียนได้นะครับ มีทุเรียนด้วยนะครับเนี่ย เจ้าของได้ปลูกทุเรียนไว้ประมาณสองสามต้นนะ นะครับพื้นที่ด้านหลังของท้ายสวนนะครับ ท้ายสวนของบ้านนะครับมันจะมีสวนเล็กน้อย ครับ บ้านมีทะเบียนบ้านนะพร้อมนะครับ มีทะเบียนบ้านพร้อม ขอทะเบียนบ้านไว้แล้วนะครับ เข้าอยู่ได้เลยครับ สถานสิทธิ์โฉนด นี่ครับติดถนนคอนกรีต นี่ทางเข้าบ้านนะครับ ไฟฟ้าสามเฟสนะครับ ผ่านที่ครับ บรรยากาศดีครับบ้านหลังนี้ พื้นที่เยอะครับ ที่จังหวัดระยองเลยนะครับ อู่ข้าวอู่น้ำครับติดทะเล ติดทะเล แหล่งอุตสาหกรรม แหล่งนี้จะห่างจากเมืองหน่อยครับไม่ค่อยติดแหล่งอุตสาหกรรมจะสงบเงียบครับร่มรื่นติดเขาวิวเขา แถวนี้ไม่มีช้างรบกวนนะครับอยู่ฝั่งทะเลนะครับฝั่งซ้ายนะครับไม่ใช่ฝั่งทาง ทางเขาทางนู้นนะครับ นี่ครับจะเป็นข้างในของบ้านนะครับพามาชม นี่ครับเป็นห้องหลังข้างหลังห้องครัวนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ตีฝ้าไปแล้วครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วครับ สวย น่าอยู่สมราคาครับอันนี้เป็นถนนเส้นที่วิ่งมาถึงบ้านนะครับถนนคอนกรีตยาวเลยครับถึงจนถึงบ้านเลยนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ สมราคาครับบ้านหลังนี้ไม่แพง เนื้อที่เยอะครับ ต่อเติมได้ครับ นี่เป็นจะเป็นปากทางเข้านะครับ ปากทางเข้าถนนสามสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับปากทางเข้าวัดเนินสว่างนะครับ นี่ครับทางเข้า สามแยกครับ นี่ครับ ทางเข้า เนินสว่างครับ ครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ยินดีพาชมพื้นที่ครับขอบคุณครับ